สวัสดีค่ะ ยายนุ้ยปากปลาแดกมาแล้วจ้า
ยายนุ้ยทำการตำชิมดูแล้วนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติออกเหมือนน้ำปลาเลยค่ะ น้ำตาตาหน่อไม้ ดังนั้นยายนุ้ยก็เลยบอกมันยังไม่ถึง ความนัวยังไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้ค่ะ ยายนุ้ยก็เลยต้องใช้ นี่ค่ะนะ ยังต้องใช้ยี่ห้อตำมั่วแล้วก็น้ำปลาร้าแม่เหรียญเนี่ย สองยี่ห้อนี้ตำไปก่อน ตำรอไปก่อน เพราะถ้าเอาสองยี่ห้อนี้มันจะมารวมกัน มันจะกลายเป็นน้ำปลาร้า ปลาร้าโหน่งสูตร 7 สูตร 8 ของยายนุ้ยปากปลาแดกที่ใช้ตำในร้านนะคะ สองยี่ห้อสองตัวนี้นะคะ อันนี้บ่ได้มีค่าโฆษณาเด้อพี่น้อง จากที่ร้านใช้ แต่การขายอย่างนี้กำไรมันได้น้อย เพราะว่าเราซื้อปลาร้าแพง ปลาร้าปรุงสุกแพง แต่ตัวนี้ปลาร้าขี้ปลาทูนะคะ ถังหนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณ 60 ถึง 100 ลิตรเลยค่ะ ในถังนั่นนะ ที่เขาเอามาให้ แสดงว่าลิตรหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 10 บาท กำไรถ้าเราสามารถปรุงน้ำปลาร้าขี้ปลาทูให้อร่อยเนี่ย เราก็สามารถลดต้นทุนน้ำปลาร้าได้ กำไรก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้ยายปิดร้าน ยายปิดร้านค่ะ เพราะว่าไม่สบาย นี่ก็คือบริเวณบ้านของยายนุ้ยปากปลาแดกนะคะ มีพื้นที่เยอะแยะมากมายค่ะ โอ้ย ต้มปลาร้านี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะว่าคนข้างเคียงเขาจะ ลูกค้าถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหนค่ะ นี่ออกเดินตามทางตะไคร้มาเลยค่ะ จะบอกทาง อันนี้ก็เป็นต้นที่อาจารย์สิงห์ชอบนะคะ แอบมาตรงนี้ค่ะ มาดู นี่ วิธีการแก้ของยายนุ้ยก็คือ ถ้าใช้ปลาร้าขวดอยู่ ต้นทุนก็ยังสูงอยู่ ดังนั้น นี่ค่ะ การใช้ปลาร้าโหน่งค่ะ น้ำปลาร้าโหน่งนะ มาต้มกับเม็ดกระถินกับใบหม่อนแล้วก็ใบตะไคร้ ด้วยการตุ๋นถ่าน เพื่อเพิ่มความนัว ได้ที่แล้วค่ะ ตุ๋นนานไม่ดีด้วยค่ะพี่น้อง เค็ม 30 นาทีแล้ว ว้าย ไอเนี่ย ไอ ไอ เดี๋ยวยายนุ้ยจะไปกรองนะ น้ำปลาร้าถ้าต้มใส่กระถินอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแดง น้ำจะแดงต้อง น้ำปลาร้าที่เราต้มแล้วเนาะมาผสมกันค่ะ กับหัวเชื้อ อันนี้ประมาณลิตรครึ่งต้มแห้งแล้ว ก็เป็นปลาขี้ปลาทูปลาร้าขี้ปลาทู กับปลาร้าโหน่ง เอาหายไป3 ลิตร มาดูตรงนี้4 ลิตรครึ่งนี่4 ลิตรครึ่งพอดีค่ะ4 ลิตรครึ่ง กับ5 ลิตรนี่ เอามาหมักใส่กันไว้ก่อน ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน วันนี้ยายนุ้ยก็ขายในแอปค่ะยายหมัดไม่ได้ขายเปิดร้านก็ขายในแอป <coughs> แอนเดลิเวอรี่ค่ะที่บ้านม่วงของยายนุ้ยปากปลาแดกจะมีแอปเดลิเวอรี่แอนค่ะ ที่วิ่งรับ ส่งอาหารนะคะบริการลูกค้าถึงที่ค่ะถึงบ้านเลย แนะนำนะคะถ้าใครมาบ้านม่วงแล้วหาร้านไม่เจอนะคะสามารถสั่งทาง แอปได้นะคะแอปแอนเดลิเวอรี่ค่ะ ได้น้ำ ปลาร้าผสมค่ะต้องผสมอย่างใดอย่างหนึ่งยังไม่ได้ค่ะ ต้องผสมค่ะเพราะว่ายายนุ้ยนี่มาตรฐานในการตำส้มตำนี่สูงค่ะต้องอร่อย แม้จะน้ำปลาร้าอร่อยแค่ไหนก็ต้องชิม เพราะว่าเราต้องการความเป๊ะเวลาลูกค้ากินนะคะรับประทานจะได้แบบโอ้ยอร่อยอร่อยไม่ผิดหวังเนาะไม่ใช่แบบ โอ้เห็นแต่เขาว่าอร่อยพอมากินจริงๆไม่อร่อยดังนั้นก็คือไม่ผ่านถ้ารสชาติไม่ได้ก็คือจะไม่ปล่อยนะคะอันนี้คือปลาร้าผสมนะคะสองอย่าง คือปลาร้าโหน่งกับปลาร้าขี้ปลาทูค่ะเดี๋ยวนี้ว่าจะหมักไว้อีกสัก2 วันค่อยมาตำนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนตำกันในคลิปหน้าเนาะวันนี้เอาวิธีการ แก้ไขปรับปรุงรสชาติให้อร่อย ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามมาถึงจุดนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยายนุ้ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า ว้าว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 
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me, it's me, it's real me.